ตี 5:49 นาทีช่วงหน้าครับเดี๋ยวให้ดูชาวบ้านที่เขาก็ติดตามผลการประชุม GBC
อ่า
เขาก็สบายใจในมุมของไทยแต่ไม่มั่นใจถึงความจริงใจของฝั่งนู้น
ครับ อืม
แล้วเขาทำยังไงล่ะนี่เขาดูข่าวใช่ไหม เขายังขออยู่ที่ บังเกอร์ก่อนดีกว่ายังอยู่ตามศูนย์พักพิงก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
เพราะผมอยู่กับตำรวจไง ว่าไอ้คนนั้น
เครือข่ายเสียงจากป่าและเครือข่ายภาคประชาชนจัดเสวนาวิชาการเอเลี่ยนผู้น่ารักร่วมกันค้นหาความสมดุลระหว่างความรักสัตว์และความรักธรรมชาติเพื่อเป็นกระบอกเสียงแทนธรรมชาติโดยเน้นไปที่สัตว์ต่างถิ่นหรือ alien species ที่กำลังได้รับความนิยมในฐานะสัตว์เลี้ยงและสัตว์เศรษฐกิจ
การเลี้ยง exotic หรือสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์ต่างถิ่นเนี่ยมันลดการไปจับสัตว์ป่ามาเลี้ยง ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ทางอ้อมวิธีหนึ่ง เสวนาครั้งนี้ต้องการแก้ไขคำว่าเอเลี่ยน แล้วก็คำโจมตีที่ว่ามันน่ากลัว เพราะมันไม่เสมอไปมันไม่จริง